All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ WOW WHANWHAN นะคะ อย่างที่เราเกริ่นไว้ในเบรกที่แล้ว ว่าเบรกนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบ้านสุดอลังการแหวกแนว ที่ออกแบบโดยสถาปนิกอัจฉริยะชื่อดังของโลก อย่างแอนโทนิโอกาวดีในเมือง Barcelona กันบ้าง รวมถึงบ้านหลังแรกที่กาวดีออกแบบ นั่นก็คือคาซาวิเซน
นี่นะคะคุณผู้ชม คาซาวิเซนซึ่งเป็นบ้านหลังแรกที่เกาดี้ออกแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าผลงานบ้านหลังแรกที่เกาดี้ออกแบบเนี่ยเป็นยังไงเขาบอกข้างในสวยมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ซึ่งในภาษาสเปนนั้นคำว่าคาซาก็แปลว่าบ้านนั่นเองค่ะคุณผู้ชม และคาซาวิเซนนั้นเป็นบ้านส่วนตัวที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในยุคนั้นบ้านหลังนี้ต้องเรียกว่าแหกกฎทางสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของสเปนในสมัยนั้นเป็นอย่างมาก แต่การออกแบบโครงสร้างนั้นกลับเรียบง่าย
บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่เขาออกแบบตอนที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆเลยเพราะฉะนั้นตอนนั้นกำลังบอกโอ้โหไอเดียแบบพุ่งพล่านมากจนครอบครัววินเซนต์นะคะก็ได้มาว่าจ้างให้กาวดี้เนี่ยออกแบบบ้านฤดูร้อนให้นะคะก็เลยเป็นการปลดปล่อยไอเดียของกาวดี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะออกแบบมาเป็นบ้านหลังนี้ค่ะ
สำหรับตึกหลังนี้เกาดีได้ผสมผสานอิทธิพลทางตะวันออกเข้ากับวัฒนธรรมของชาวสเปนและอาหรับ เกาดีเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่มีความสำคัญน้อยไปกว่ากัน เขาจึงไม่ทิ้งรายละเอียดแม้แต่จุดเดียว แม้กระทั่งม่านบังแสงและช่องระบายอากาศก็ได้รับการตกแต่งอย่างอลังการ และสีสันที่มีชีวิตชีวาของงานกระเบื้องในบ้านอีกด้วยค่ะ มากันที่บ้านหลังที่สองที่แหวนว่าว้าวยิ่งกว่า และเป็นบ้านฝีมือเกาดีที่แหวนชอบที่สุดค่ะ
ถึงแล้วนะคะคาซามิล่าซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากเอ่อซากราดาฟามิเลียเท่าไหร่เขาบอกข้างในที่นี่คือสวยมาก แล้วก็ rooftop ที่นี่ก็บอกว่าเด็ดมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะเลิศขนาดไหนนะคะ
คาซามิล่า อีกหนึ่งอาคารผลงานของกาวดี้ที่โด่งดังไปทั่วโลก และได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งองค์การยูเนสโก คือที่นี่นั้นเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของกาวดี้ก่อนที่เขาจะอุทิศตัวให้กับการสร้างผลงานชิ้นเอกอย่างซากราดาฟามิเลีย ซึ่งบ้านแห่งนี้กาวดี้ได้รับจ้างจากพ่อค้าผู้ร่ำรวยให้เนรมิตอาคารขนาด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ตารางเมตร เพื่อไว้ใช้อยู่อาศัย ปล่อยขาย และปล่อยเช่า และต่อมาก็ได้รับฉายาว่าลาพาเดราหรือแปลว่าเหมืองหินที่มีลักษณะคล้ายกับหน้าผาที่มีชีวิต ตัวอาคารนั้นเป็นสถาปัตยกรรมในรูปแบบโมเดิร์นิสตาที่โด่งดัง หลังจากผ่านเข้ามาในประตูขนาดยักษ์แล้ว ก็จะพบกับลานกว้างใจกลางตึกที่จะช่วยให้แสงและอากาศ สามารถเข้าไปเยี่ยมเยือนผู้พักอาศัยด้านใน ข้างในมีบันไดเวียน ซึ่งโดดเด่นด้วยภาพวาดฝาผนัง ที่ใช้สีพาสเทลละมุน ตัวอาคารแห่งนี้มี เก้า ชั้น โดยชั้นที่ สอง นั้นเคยเป็นที่อยู่ของเจ้าของบ้าน ซึ่งในปัจจุบันนี้ยังมีผู้อาศัยอยู่หนึ่งครอบครัวด้วยกัน ซึ่งเราก็สามารถเข้าชมอาคารในส่วนที่พักอาศัยได้ และต้องบอกเลยนะคะว่างดงามมากๆ
เราก็จะได้เห็นนะคะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่คาซามิล่าจริงๆเนี่ยเป็นยังไง ได้ใช้ชีวิตอยู่ในสถาปัตยกรรมที่ออกแบบโดยเกาดี้
ในส่วนของห้องใต้หลังคาของ La Pedrera นั้น มีชื่อว่า Whale Attic เพราะมีลักษณะคล้ายกระดูกปลาวาฬ ได้ถูกปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์ ถ่ายทอดเรื่องราวของกาวดี้ ตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กที่ไม่แข็งแรง ไปจนถึงการเติบโตในย่านชนบทที่ทำให้เขานั้นได้สัมผัสกับธรรมชาติรอบตัว ซึ่งคอลเลกชันเหล่านี้เองที่เป็นแรงบันดาลใจเบื้องหลังงานออกแบบของเขาค่ะ
ตะลึงทึ่งมากว่าเขาสามารถจับเอาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเนี่ยมาออกแบบสร้างสรรค์เป็นผลงานเป็นบ้านได้ที่ คือคิดนอกกรอบสุดๆนะคะแม้กระทั่งแบบอาร์คตรงนี้ตรงโค้งตรงนี้เขาก็จะทำเป็นไม่เท่ากันนะให้ดูเป็นเหมือนโครงกระดูกอะไรอย่างนี้คือแบบคิดได้ยังไงคิดได้ยังไง บ้าไปแล้ว
นอกจากนี้ยังมีโมเดลของคาซามิล่าและผลงานสถาปัตยกรรมชิ้นเอกของเกาดี้ต่างๆในเมือง Barcelona แสดงอยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน และถัดไปอีกชั้น คือจุดที่แหวนว้าวสุดๆ เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือบริเวณหลังคาที่มีชื่อเรียกว่า Warrior Rooftop เพราะตกแต่งด้วยหัวเสาที่มีลักษณะเหมือนหน้ากากนักรบผู้พิทักษ์
feel เหมือนหลุดมาที่ที่ใน Star Wars แล้วไม่สงสัยเลยที่เราเห็นเนี่ยนะคะว่าตัวหัวประหลาดๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจของ George Lucas ให้เอาไปสร้างเป็นหน้ากากตัวละครในเรื่อง Star Wars ด้วยนะคะ
ปล่องไฟจำนวน ยี่สิบแปด ปล่องถูกจัดเรียงกันราวกับเป็นประติมากรรมกระจายอยู่รอบหลังคา แต่ละปล่องนั้นเปรียบเสมือนกับพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมลักษณะหัวเสาทุกรูปแบบที่กาวดี้ค่อยๆพัฒนามาตลอดชีวิตสถาปนิกเลยทีเดียว แต่ละรูปแบบนั้นต้องบอกเลยนะคะว่าว้าวและหลุดโลกสุดๆ อย่างอันนี้แหวนเห็นแล้วหิวไอติมเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ขนาดเห็นในทุกวันนี้ยังว่าโมเดิร์นมากแล้ว ถ้าเป็นร้อยปีที่แล้วจะว้าวขนาดไหน แถมบนหลังคาบ้านหลังนี้ยังมองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาของเมือง Barcelona มองไปสุดลูกหูลูกตา เห็นทั้งซาเกรดาฟามิเลีย ภูเขาทีบิดาโบ ยาวไปถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แหวนนี่รีบถ่ายรูปเช็คอินรัวๆๆกระหน่ำเลยล่ะค่ะ
ถึงแล้วนะคะ Casa Batlló นี่เลยด้านหลังแหวน คือเดินมาจากถนนเส้นข้างหลังที่เห็นนี้มาแป๊บเดียวเองค่ะประมาณแบบไม่ถึง ห้า นาทีใกล้ๆกันเลย แล้วก็ได้เห็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่โด่งดังของกาวดี้ด้วยอย่าง Casa Batlló นะคะอยู่ด้านหลังแหวนเดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียด detail ใกล้ๆว่าสวยขนาดไหนนะคะ
โจเซฟ บาโย มหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจสิ่งทอ ต้องการให้อาคารหลังนี้กลายเป็นจุดเด่นที่จดจำของผู้คนทั้งเมือง จึงได้ว่าจ้างให้กาวดี้เป็นผู้ออกแบบปรับปรุงใหม่ หลายคนตั้งฉายาให้บ้านนี้ว่าบ้านโครงกระดูก โดยแบ่งได้เป็น สาม ส่วน โดยชั้นล่างจนถึงชั้นสองนั้น ใช้โครงสร้างเป็นหินทราย ส่วนกลางของอาคารไปจนถึงชั้นบนสุด กรุด้วยผิวโมเสกและกระเบื้องแตกชิ้นเล็กชิ้นน้อยสารพัดสี และที่เป็นไฮไลท์มากๆ ก็คือหลังคาด้านบน ที่เกาดี้ออกแบบให้เป็นทรงโค้ง คล้ายแผ่นหลังของสัตว์ขนาดใหญ่ น่าจะได้แรงบันดาลใจจากไม่มังกรก็ไดโนเสาร์นะคะคุณผู้ชม และมุมด้วยกระเบื้องเซรามิกเกือบ หกร้อย แผ่น ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งผลงานระดับ masterpiece ของเกาดี้ที่ไม่ว่าใครมาเห็นก็จะต้องร้องว้าวเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม ช่วงหน้ามาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้หญิงเก่งที่พลิกชีวิตจากมรสุมที่เข้ามาในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า จากการทำธุรกิจออนไลน์ อีกสักครู่เดียวค่ะ